สวัสดีครับ พบกันแล้วนะครับ กับรายการคลิกไปเที่ยวไปทุกวันเสาร์เวลาสองทุ่มครึ่งทาง Travel Channel TrueVisions แปดสิบเก้า กับ TrueVisions ห้าสิบ นะครับ เช่นเคยครับ รายการของเรานะครับ เป็นรายการที่จะพาคุณผู้ชม ไปค้นหาสถานที่ที่น่าสนใจต่างๆ มากมายนะครับ และก็เหมือนเดิมครับ ผมคงจะไม่ได้เดินทางคนเดียวนะครับ วันนี้มีแขกรับเชิญเป็นสาวน้อยน่ารักครับ น้องพายไก่
ไข่ไก่ค่ะ
อ๋อพายไก่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ น้องพายไก่ครับ
สวัสดีมากค่ะ สวัสดีจังเลยค่ะ
สวัสดีที่สุดเลยครับ เป็นไงบ้างช่วงนี้ทำอะไรอยู่
ค่ะ ช่วงนี้เหรอคะ มีเอ่อรายการครอบครัวไข่ค่ะ
ครอบครัวไข่
ใช่ เป็นคือจริงๆเราก็ก๊อปมาจากครอบครัวข่าวของคุณสรยุทธ์อะค่ะแต่เราก๊อปมาอีกทีหนึ่งให้แบบมีความอารมณ์ดีกว่า
อ๋อ เป็นรายการเต้าข่าวว่างั้นข่าวที่พูดทั้งหมดไม่จริงสักอย่าง
ใช่ไม่ได้ต้องค่ะ เป็นข่าวจริงๆข่าวที่เกิดขึ้นในที่แบบเกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน
อ่าฮะ
แล้วก็มีข่าวต่างประเทศแต่เราเอามาเล่าให้แบบดูมีอารมณ์ดีเป็นสไตล์ของตัวเอง
อ่า ให้สนุกสนานมากขึ้นให้ดูข่าวแล้วไม่เครียดอย่างบางข่าวเราดูแล้วอาจจะเครียดเกินไป
ใช่แล้ว ถูกต้องค่ะ ถูกค่ะ
แล้วแล้วในในรายการมีพิธีกรใครบ้างครับ
มีพี่ฮาร์ทสุทธิพงศ์มีหันหน้าเชื่อถือไหมคะ
อ่ะพี่ฮาร์ดอ่ะโอเคนี่อ่า
พี่ฮาร์ทมีดีเจอาร์ตค่ะ
ไออาร์ตนะ
ไออาร์ต
อาร์ตน้องอ้นนะนะอ่าครับมาคลิกไปเที่ยวไปกับพี่วันนี้อยากจะไปเที่ยวที่ไหนบ้าง
ใช่ วันนี้เหรอคะ ก็อยากจะคือคนแบบงามๆแบบนี้ก็ต้องหาสถานที่งามๆเพื่อที่จะ
อ่า อ๋อ
เออไปออกงงออกงานช่วงนี้ไง
อ่าดีเลย
ต้อง นิดนึง
เราได้พายไกด์มาเป็นแขกรับเชิญนะครับเอาพายไก่พายไก่เป็นแขกรับเชิญนะครับเป็นราชินีกูลแบบนี้วันนี้จะพาไปเที่ยวในเมืองหรูๆเก๋ๆดีไหม
ไข่ไก่ ค่ะ แน่นอน
ทำพวกเรื่องของสปาความงามงี้เหมาะไหมเออดีนะ
ชอบมาก
ดูซิว่าสปาที่นี่เขาจะสามารถทำให้พายไก่ดูดีขึ้นได้หรือเปล่านะครับติดตามชมในรายการคลิกไปเที่ยวไปครับเชิญเลยจ้า
เย้
แล้วตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ Jasmine Resort นะครับผมริมถนนสุขุมวิทแห่งนี้เลยครับและที่นั่งอยู่นี่นะครับคุณอ้อยนะครับ
รีสอร์ทค่ะ
General Manager แห่ง Jasmine Resort นี้ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ้อยพี่อ้อยคะหนูมีปัญหาเรื่องความรักจะปรึกษาค่ะแต่ว่าพี่ขอดไปไหนอะค่ะ
ไม่ คนละอ้อยจ้า
อ้าว
อะไรคะ
พูดถึงเรื่องงานดีกว่าครับเรื่องของ Jasmine Resort ดีกว่าครับ
เอาเรื่องงานดีกว่าค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะ
จุดเด่นการตกแต่งแล้วก็สไตล์ของ Jasmine Resort เป็นยังไงบ้างครับ
คือคำว่ารีสอร์ทมันประกบอยู่แล้วนะคะ
ครับผม
ว่าสไตล์เราต้องการยังไงนะคะเนื่องจากว่าเอ่อเรามองว่าในกรุงเทพเราเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบทราบๆกันดีอยู่แล้วนะคะ
ครับ ครับ หนาแน่นอึดอัดมีเต็มตึกนะครับ
ว่าโอ้โฮนะคะ อ่าเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะถ้าเราจะจะทำโรงแรมเนี่ยให้เป็นรีสอร์ทกลางกลางเมืองเนี่ย
ใจกลาง
อืม
ก็น่าจะดีนะคะเพราะว่าเราอยากให้บรรยากาศคำว่ารีสอร์ทเนี่ยแล้วก็ผู้ที่เข้ามาพักเอ่อในโรงแรมของเราเนี่ยให้มีความรู้สึกว่าเออได้เข้ามาในรีสอร์ทที่อยู่กลางใจเมือง
ครับผม อืม ให้บรรยากาศเป็นแบบความ ความสวนกลางเมืองมากทำให้รู้สึกสะดวกสบายผ่อนคลายด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ให้ ให้ ให้เข้ามาพักแล้วรู้สึกว่า เออ ได้ ได้พักจริง ๆ นะคะได้พักจริง
อืม
ๆแล้วก็ความ
ครับ
ความ เอ่อ เป็น resort เนี่ย มันจะต้องมีความเป็นกันเองมากๆ มีความรู้สึกว่าเข้ามาแล้วรู้สึกว่า
อืม
เออ ฉันได้ ฉันได้มาในสิ่งที่ไม่ต้อง อื้อฮือ ต้องตลอดเวลาอาใช่
ไม่ต้อง casual ตลอดเป็นแบบว่า มาแบบว่าสบายๆ
ค่ะ
สบายๆก็ได้
พนักงานดูแลแบบเป็นกันเองใช้นิ้สัยคนไทยอยู่แล้ว
ได ค่ะค่ะ
พูดถึงห้องพักนะครับมีกี่จำนวนมีกี่แบบครับ
ค่ะ คือห้องพักของเราทั้งหมดเนี่ยมีทั้งหมด สองร้อยสี่สิบสี่ ห้อง
สองร้อยสี่สิบสี่ห้องครับ
นะคะ สองร้อยสี่สิบสี่ ห้องเนี่ยจะสตาร์ เอ่อ เริ่มต้นจากห้อง Deluxe เลยนะคะก็เราจะเรียกว่า
Deluxe เลยนะครับ
Jasmine Deluxe นะคะ
ครับผม
แล้วก็จะเป็นห้อง Corner เราก็จะมีชื่อว่า
ค่ะ
Premier Corner
ครับ
นะคะ แล้วก็จะมีห้อง เอ่อ Sky Bay ลักษณะห้องที่ออกสวีทหน่อยนะคะ เราก็เรียกว่า
อืม
พิเศ
Sky Bay Spa Residential Suite แล้วก็
ษ
เอ่อ
โอ้ มี
Pool Suite Pool Suite เนี่ยจะเป็นจะเป็นห้องที่เราจะมีสวนอยู่ด้านนอกอะนะคะแล้วก็จะมี
โอ้ หลายแบบมากเลย ครับ
อย่าเรียกสระดีกว่า เป็นจากุซซี่ใหญ่
ไฮโซ
อ๋อ
อ่า ไฮโซอยู่ข้างนอกเลยนะคะ
อ๋อ
อันนี้เหมาะกับคู่รักจริงๆ
จะไม่เหมือนอยู่บนตึกเหมือนจะอยู่แบบ
ใช่ค่ะ
ที่ไหนก็ไม่รู้
เนอะอยู่ชายทะเลอยู่ต่าง
ค่ะ
โอเคตรงนี้
จังหวัดที่มันสบายๆแต่เป็นวิวแบบว่าโอ้โหมหานครแบบนี้นะฮะ
แน่นอนค่ะ เป็นวิว ใช่ค่ะ ค่ะ
facility ในโรงแรมมีอะไรบ้างครับ
เอ่อ Facility ก็แน่นอนเรามี หนึ่ง ห้องอาหารนะคะ ซึ่งเป็น International Food นะคะ
อ่า
ก็มีทั้งอาหารไทยอาหารเทศต่างๆ
ครับ
นะคะ แล้วก็ เอ่อ บน บนชั้น ชั้นเนี่ยนะคะ ชั้น L เราก็จะมีสระน้ำ
มีสระว่ายน้ำ
สระเด็ก สระผู้ใหญ่ แล้วก็สระที่เราได้ท็อปฮิตมากตอนนี้ก็คือ Hydro Pool สระข้างใน Indoor
มีสระข้างในด้วยมี
อ่า ข้างในด้วย
คือไม่ต้องตากแดด
มีสามสระว่ายน้ำเลย
ใช่ค่ะ
hydro ก็คือเป็นพลังน้ำที่นวดเงี้ยฮะโอ้โห
อาจจะใช่ นวดเนี่ยค่ะ ค่ะ แล้วก็มีสปา ชินชินสปา
มีสปา
แล้วก็มี เอ่อ ฟิตเนสนะคะ
มีฟิตเนสด้วย
ซาวน่ามีสควอช
พร้อมทุกอย่าง
มีสควอช
สควอช
ใช่ค่ะสนามสควอชค่ะ
มีสควอชในนี้เหรอฮะ
อยากเล่น
ในนี้
โอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
target ชาวต่างชาตินี่เป็นแบบประเทศไหนบ้าง
ก็มีทั้งยุโรป มีทั้งอเมริกันนะคะ เอ่อ เกาหลี เอเชีย มีเยอะไปหมดเลยนะคะแต่ว่า
อ่า
main หลักเราคือญี่ปุ่น
อ่า
นะรองระดับลงมาของเราก็จะเป็น เอ่อ เกาหลีและคนไทย
และคนไทยด้วย
ก็อย่างที่บอกว่าเรา เรา เรา เราเปิดมาในช่วงตอนนั้นเนี่ย เรายังไม่เปิดสมบูรณ์นะคะ ตอนที่น้ำท่วมอะค่ะ
ครับ อ่าฮะ
เราก็รองรับลูกค้าที่ ที่ ที่ ที่หนีน้ำมาอานะคะ
ประสบอุทกภัยมาครับผม
เราก็ให้บริการเต็มที่ แล้วก็เมื่อน้ำไปแล้วเนี่ย
อืม
ค่ะ
การซ่อมบำรุงก็จะต้องกลับมานะคะ
ครับ
ลูกค้าส่วนใหญ่ที่เคยมาพักก็จะมาเช่ากันอยู่นานๆ เพราะว่าซ่อมบ้านอยู่
ซ่อมบ้านติดใจอย่างนี้
นะ เพราะฉะนั้น คนไทยก็เลยเป็นอีกหนึ่ง เอ่อตลาดของ
target
อ่า
เรานะคะแล้วก็ยังหลั่งไหลมาเรื่อยๆ
มาแล้วก็บอกต่อมาด้วยเหตุสุดวิสัยแล้วก็บอกต่อที่นี่ดีนะก็บอกเพื่อนๆมาใครมาต่างมาก็มาพักที่นี่เดินทางก็สะดวกสบาย
ค่ะใช่ ค่ะค่ะ ค่ะใช่
ใช
นะ
ค่ะ
่
ค่ะ
เอ่อเรื่องการแขกต่างๆแล้วก็แล้วแต่
แล้วก็
season ของแต่ละประเทศว่าเขามีการท่องเที่ยวช่วงไหนเขาจะมาพักที่นี่นะ
ถูกต้องใช่ค่ะใช่ค่ะค่ะ
อืม
นี่ก็หลากหลายมีบริการมากมาย
ค่ะ ค่ะ
ใช่
มีโปรโมชั่นอะไรสำหรับคนไทยช่วงนี้ไหมครับ
อ๋อ แน่นอนค่ะ คนไทยนี่เดินมานะคะ
เออ
มาบอกเลยว่าต้องการห้องพักนะคะ
ครับ
ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เฮ้ยจริงเหรอ
โอ
จริงค่ะ
้
Walk in นี่ให้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย
โอ้โหใจดีมากๆเลยอะ
ค่ะ สำหรับคนไทยนะคะคนไทยเท่านั้นคนไทยเท่านั้น
ฮะฮะ ถ้าเกิดเป็น คนเอเชียแต่แอปไทยอะแอปพูดไทย
เอ่ออันนั้นก็คงอันนั้นก็คงยากเพราะว่าคุณไม่ได้ถือ
เรารู้
ไอ ดี ไทยใช่ไหมฮะคุณถือพาสปอร์ตมา
ค่ะ
เออ
อ่าค่ะ
ก็คือคนไทยสำหรับคนไทยนะครับ จัสมินรีสอร์ทนะครับ
ค่ะ
บี ทีเอส
ค่ะ
พระโขนงสุขุมวิทเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโอ้โหจะเข้ามาเที่ยว
ยินดีต้อนรับ
เป็นแก๊งๆได้
กรุงเทพก็มาพักที่นี่ได้เลยนะฮะ
ได้เลยค่ะได้
ใช่
ราคาก็ไม่ได้แพงเลยนะครับแหมสุดยอดไปเลยนะครับวันนี้ขอบคุณพี่อ้อยมากๆเลยครับ
เลย ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะยินดีค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่อ้อย